ต้องใช้เมาส์เวลาคลิกทำงานค่อนข้างเยอะจนทำให้มีอาการปวดบริเวณรอบข้อมือรวมไปถึงตรงโคนนิ้วโป้งนะคนก็จะแก้ด้วยการที่ไปซื้อเมาส์แบบสุขภาพมานะคะนะคะ แต่ก็ยังมีอาการปวดบริเวณโคนนิ้วโป้งซ้ำๆอยู่ไม่หายสักทีนะคะ เวลาพักนะคะ ก็ยังหยิบมือถือขึ้นมาไถก็ยังมีการใช้งานนิ้วโป้งเยอะอยู่นะคะ
เมาส์ไม่ดีพอ หรือว่าเราไม่พอดี
หมายถึงเมาส์ที่เราใช้นั่งทำงานกันนั่นเองค่ะ ใครที่ทำงานออฟฟิศนะคะ แล้วก็ต้องใช้เมาส์เวลาคลิกทำงานค่อนข้างเยอะนะคะ จนทำให้มีอาการปวดบริเวณรอบข้อมือรวมไปถึงตรงโคนนิ้วโป้งนะคะ หลายคนก็จะแก้ด้วยการที่ไปซื้อเมาส์แบบสุขภาพมานะคะ ที่มันจะมีลักษณะที่ตั้งขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็คลิกด้วยการใช้นิ้วโป้งกดซ้ำๆตรงนี้นะคะ แต่ก็ยังมีอาการปวดบริเวณโคนนิ้วโป้งซ้ำๆอยู่ไม่หายสักทีนะที่จะมาดูนะคะว่าจริงๆสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการปวดบริเวณโคนนิ้วโป้งตรงนี้มันเป็นจากเมาส์ที่ไม่พอดีหรือว่ามันเป็นที่ตัวเราเองค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือนั่งทำงานติดต่อกันนานหลายชั่วโมงนะคะ ไม่มีการพักนิ้วเลย ข้อที่สองนะคะ เวลาพักนะคะ ก็ยังหยิบมือถือขึ้นมาไถแบบนี้นะคะ ก็ยังมีการใช้งานนิ้วโป้งเยอะอยู่นะคะ เวลาที่พักนะคะ อาการปวดก็ยังรบกวนบริเวณโคนนิ้วโป้งอยู่นะคะ ไม่หายสักทีข้อสุดท้ายนะคะ ไม่เคยยืดกล้ามเนื้อบริเวณโคนนิ้วโป้งหรือว่าฝ่ามือ แล้วก็หน้าแขนเลยนะคะ ใครมีพฤติกรรมครบทั้งสี่ข้อนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้เกิดจากเมาส์ของเราที่ไม่พอดีนั่นเอง แต่ว่าเป็นจากที่เราเองนะคะ ที่ยังไม่มีการปฏิบัติตนที่ดีพอนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเราจะแก้ยังไงได้บ้างข้อแรกนะคะ ให้ทุกคนพักทุกๆครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อบริเวณโคนนิ้วโป้งเนี่ยมีการล้าแล้วก็ทำงานหนักเกินไป ข้อที่สองนะคะ ก็อาจจะต้องยืดบริเวณกล้ามเนื้อโคนนิ้วโป้งแล้วก็หน้าแขนบ่อยๆนะคะ อาจจะต้องทำท่านี้นะคะ ค้างไว้ สิบห้า วินาที แบบนี้นะคะ หรือว่าจับบริเวณโคนนิ้วโป้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ยืดลงมา ประมาณนี้นะคะ ค้างไว้ สิบห้า วินาทีเหมือนกันค่ะทำบ่อยๆนะคะ จนรู้สึกว่าคลายมากขึ้น สุดท้ายนะคะ อยากให้เพิ่มกำลังบริเวณรอบข้อมือนะคะ แล้วก็ฝ่ามือ เดี๋ยวในคลิปหน้านะคะ จะมีท่าออกกำลังเพิ่มเติมมาให้นะคะ ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะคะ
ปวดตรงนี้เนี่ยเกิดจากอะไรแล้วแก้ยังไงมาดูกันนะคะ สาย ไอ ที สายออฟฟิศนะคะ จะมีการใช้เมาส์ในการทำงานค่อนข้างเยอะทำให้กล้ามเนื้อฝ่ามือเนี่ยทำงานซ้ำๆจนเกิดเป็นความอักเสบนั่นเองค่ะ แล้วเมาส์แบบนี้นะคะ มักจะทำให้เกิดการกดทับที่ข้อมือ แนะนำให้ลองเปลี่ยนเป็นเมาส์แบบ ergonomic ดูค่ะ เขาจะดีไซน์ให้เป็นแนวตั้งนะคะทำให้ลดการกดทับที่ข้อมือ แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนิ้วมือเนี่ยออกแรงได้ง่ายขึ้น ช่วยลดอาการล้าแล้วก็ปวดสะสมในฝ่ามือได้ค่ะ แต่แต่ก็ใช่ว่าจะหายได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่มีการพักการใช้งานบ้าง แนะนำให้พักทุกๆ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็มาบริหารกล้ามเนื้ออย่างสม่ำเสมอค่ะ แต่วันนี้นะคะจะมาแนะนำเก้าท่าในการบริหารให้ทุกคน save ไปทำตามได้เลยนะคะ ใครที่ปวดโคนนิ้วโป้ง โดยเฉพาะเวลาขยับนิ้วโป้งหรือว่าล็อกจนต้องง้างออกนะคะ มาทำตามเลยค่ะ ท่าแรกนะคะก็คือตั้งมือขึ้นมาแบบนี้แล้วกางนิ้วโป้งออกจากนิ้วชี้นะคะ จะรู้สึกเมื่อยๆตรงโคนนิ้วโป้ง ท่าที่สองนะคะ ให้เอานิ้วโป้งนะคะ แตะมาตามโคนนิ้วทั้งสี่นะคะ ไล่มาแบบนี้เข้าแล้วก็ออกนะคะ จะเมื่อยๆตรงโคนนิ้วโป้งค่ะ ถัดมานะค ทำท่าโอเค แล้วก็บีบนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เข้าหากันแบบนี้นะคะ ถัดมานะคะตั้งมือขึ้นมาแล้วก็กางหุบนิ้วทั้งห้าออกจากกันนะคะ กางหุบแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ท่าที่ห้านะคะเป็นท่ากวักมือค่ะ ให้งอนิ้วทั้งห้าลงมาแบบนี้ให้เมื่อยในฝ่ามือนะคะ ถัดมานะคะ งอนิ้วทั้งห้าเหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นในข้อที่อยู่ถัดขึ้นมาด้วยนะคะ ถัดมาให้งอข้อนิ้วที่อยู่ปลายสุดลงมานะคะ จะรู้สึกไม่เมื่อยตึงๆในนิ้วนะคะ ต่อมานะคะ ตั้งมือไว้แบบนี้ แล้วก็กระดกข้อมือขึ้น แล้วก็ลงช้าๆนะคะ ให้สุดให้รู้สึกตึงตรงหน้าแขนท้องแขน สุดท้ายนะคะ ให้ออกแรงบีบนิ้วโป้งไปทีละนิ้วนะคะ ให้ครบทุกนิ้วไปค่ะ จะรู้สึกไม่เมื่อยในฝ่ามือนะคะ เคยสงสัยกันไหมคะ เวลาปวดที่โคนนิ้วโป้งตรงนี้เนี่ย เราจะรักษายังไงได้บ้าง ในวันวันหนึ่งเนี่ยต้องใช้งานนิ้วโป้งกันค่อนข้างเยอะนะคะ ทำให้โรคนี้กลายเป็นโรคยอดฮิตไปเลย อาการปวดที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะเกิดจากกล้ามเนื้อโคนนิ้วโป้งเนี่ยเกิดการอักเสบนั่นเองค่ะ มาถึงก็จะทำการตรวจร่างกายก่อนนะคะ ดูว่าตรงที่เจ็บเนี่ยเป็นที่กล้ามเนื้อข้อต่อหรือว่าเส้นเอ็นค่ะ ขั้นแรกจะทำการลดปวดลดอักเสบด้วยเครื่องมืออัลตราซาวด์ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นคลื่นเสียงที่มีความถี่สูง และจะส่งความร้อนลึกลงไปช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดนะคะ ก็เลยทำให้กล้ามเนื้อมีการคลายตัวแล้วก็เร่งการซ่อมแซมได้ดีค่ะ ต่อมาจะเร่งการซ่อมแซมเนื้อเยื่อแล้วก็ลดปวดลดอักเสบนะคะ ด้วยเครื่องเลเซอร์ค่ะ ตัวนี้ก็จะสบายหน่อยนะคะ ไม่มีอาการเจ็บระหว่างทำ เหมาะกับคนที่มีอาการปวดแล้วก็อักเสบมากๆค่ะ ถัดมาในคนที่เป็นมาเรื้อรังนะคะ เริ่มมีพังผืดแทรกในกล้ามเนื้อ ก็จะต้องใช้ shock wave นะคะ ซึ่งเป็นคลื่นกระแทกที่ช่วยสลายพังผืดค่ะ ส่วนใครมีปัญหาที่ข้อต่อด้วยนะคะ ก็จะทำการขยับข้อต่อ mobilization นะคะ เพื่อเพิ่มการเคลื่อนไหว ต่อมานะคะ จะเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อในมัดที่อ่อนแรงนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อทำงานถูกต้องมากขึ้น แล้วก็ลดการใช้งานในมัดที่อักเสบอยู่ค่ะ สุดท้ายจะติด Kinesio Tape พยุงไว้นะคะ ในมัดที่มีการบาดเจ็บอักเสบ เพื่อมาพยุงกล้ามเนื้อนะคะ ลดการบาดเจ็บซ้ำเวลาที่กลับไปใช้งานค่ะ ใครกำลังมีอาการนี้อยู่ก็สามารถเข้ามาปรึกษาที่ Physioman Clinic ได้นะคะ